สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Muay Thai Legend และแอดมินทีครับโอ้โหต้องบอกว่าศึก ONE หนึ่งหกแปด ครับ วันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายนนี้ที่อเมริกาเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทระหว่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับผมโอ้โหซึ่งเป็นแชมป์ใน สอง กติกาเลยนะครับผมทั้งมวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งจะต้องป้องกันแชมป์กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับแชมป์รุ่นฟลายเวทนะครับผมกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยซึ่งตอนนี้อัพน้ำหนักขึ้นไปครับผมขึ้นไปชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทกับทางโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับต้องบอกว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับซุปเปอร์เล็กเนี่ยเขาเคยชกกันมาก่อนแล้วนะครับผมตั้งแต่หลายปีที่แล้วนะฮะในรายการอื่นนะครับผมตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เนี่ยก็ยังสถิติไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เข้ามาชกใน ONE ด้วยนะฮะก็แพ้ไปนะครับผมโดนซุปเปอร์เล็กเนี่ยใช้ศอกนะครับผมจากการทำให้เกิดแผลแตกนะครับผมแล้วก็กรรมการก็เลยยุติการชกไป ครั้งนี้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ก็ตั้งใจครับผมที่จะล้างตานะครับผมเอาชนะซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าให้ได้ครับแล้วก็เช่นกันนะครับซุปเปอร์เล็กก็หมายมั่นปั้นมือครับที่จะอัพน้ำหนักขึ้นมาแล้วแย่งชิงแชมป์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนี้ให้ได้เช่นกันครับผมโอ้โหต้องบอกว่าทั้งคู่นี่ฟิตเปรี๊ยะนะครับผมพร้อมที่จะแข่งขันเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยผ่านแล้วนะครับผมทั้งเรื่องของค่าน้ำแล้วก็การชั่งน้ำหนักนะครับผมผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอดูว่าวันเสาร์นี้เนี่ยใครจะสามารถที่จะหาโอกาสนะครับผมหรือว่า อยู่ในเกมของตัวเองและคว้าชัยชนะไปได้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าคู่นี้แอททีเนี่ยก็ค่อนข้างจะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะเพราะว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เนี่ยขึ้นมาเก่งมากขึ้นนะครับผมหลังจากที่ผ่านการแข่งขันมาหลายครั้งแล้วก็อยู่ในรุ่นแบนตัมเวทเนี่ยมาหลายทีแล้วนะครับผมป้องกันแชมป์มาแล้วเนาะทางซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับผมเพิ่งอัพน้ำหนักจากรุ่นของฟลายเวทนะครับหกสิบเอ็ดกิโลกรัมเนี่ยขึ้นมาเป็นหกสิบห้ากิโลกรัมแล้วก็มาชิงแชมป์เลยอาจจะเรื่องของแรงปะทะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ในการชิงแชมป์โลกเนี่ยก็จะเป็นต่อยห้ายกด้วยนะครับฉะนั้นการต่อยห้ายกเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าไปถึง championship round ยกสี่ยกห้าเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะเหนื่อยเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวลองดูว่า ไอ คิว มวยของซุปเปอร์เล็กครับผมซึ่งโอ้โหน่าจะหลายๆคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วเนาะว่าเป็นยังไงนะครับก็ดูว่าจะจะสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์แล้วก็คว้าแชมป์มาได้หรือเปล่านะครับทางของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เนี่ยบินไปเก็บตัวประมาณหนึ่งเดือนก่อนที่จะแข่งขันนะครับผมซึ่งน่าจะคุ้นชินกับสภาพอากาศนะครับผมความสูงของ ที่รัฐโคโลราโดเดนเวอร์นะก็มันจะค่อนข้างสูงกว่าน้ำทะเลหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเราไปออกแรงเนี่ยบางทีมันต้องหายใจเยอะขึ้นเพื่อเอาอากาศให้มากขึ้นนะครับผมซึ่งซุปเปอร์เล็กเนี่ยเพิ่งตามไปนะครับก็มีเวลาปรับตัวไม่นานนะฮะคิดว่าถ้าเกิดว่าผ่านไปยกหลังๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะเสียเปรียบทางโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ได้เหมือนกันแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมสำหรับคู่นี้ครับถ้าคิดว่าใครจะเป็นฝั่งชนะเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกแอดทีหน่อยนะครับผมสำหรับคู่รองของรายการนี้นะครับ ONE หนึ่งหกแปด จริงๆแล้วชิงแชมป์โลก ปั้มจับล็อกรุ่นไลท์เวทนะครับผมระหว่างเด็กลูโทโร่กับไมกี้มูซูเมกิซึ่งโอ้โหเรียกว่าหลายๆคนเนี่ยอยากดูมากนะครับแต่ว่าเด็กเนี่ยบาดเจ็บนะครับผมก็เลยต้องถอดออกไปนะครับทางไมกี้เนี่ยถูกเปลี่ยนตัวคู่แข่งกระทันหันนะครับผมแล้วก็ให้มาเป็นคนป้องกันแชมป์ในรุ่นน้ำหนักฟลายเวทของตัวเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ล่าสุดที่เพิ่งชั่งน้ำหนักไปเนี่ยค่าน้ำกับน้ำหนักเนี่ยไม่ผ่านนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยจริงๆมามาจับแข่งจับรองรุ่นไลท์เวทเนี่ยเขาไม่ต้องทำน้ำหนักใดๆเลยนะครับเพราะว่ามันเจ็ดสิบเจ็ดโลแต่ว่าตอนนี้พอมาต้องลดลงมาหกสิบเอ็ดโล เพื่อที่จะทำน้ำหนักด้วยเนี่ยแล้วก็มาป้องกันแชมป์ก็ตอนนี้ยังไม่ผ่านนะครับผมไม่รู้ว่าคู่นี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปยังไงแบบไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ วันที่ห้าเนี่ยยังไม่มีข้อมูลออกมาแน่ชัดนะครับ สำหรับคู่ที่คนไทยหลายๆคนเนี่ยน่าจะจับตาดูนะครับผมนั่นก็คือคู่ของเรียมแฮร์ริสันแล้วก็เสกสรรอขวัญเมืองนั่นเองครับโอ้ที่เรียกว่าเป็นคู่ที่ทางเรียมเนี่ยได้เหมือนอยากชกนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นไฟท์สุดท้ายเขาอยากจะชกกับเสกสรรอขวัญเมืองเพราะว่าเขาอะเคยเห็นเสกสรรเนี่ยเราก็ชื่นชอบในสไตล์การชกของเสกสรรเนี่ยมานานแล้วนะครับแล้วเขาก็คิดว่าถ้าขึ้นมาชกกับเสกสรรเนี่ยต้องบู๊สะใจดุเดือดทั้งคู่แน่นอนนะครับอ่าแล้วเสกสรรเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าทำน้ำหนักเนาะทำน้ำหนักเป็นรุ่น catchweight หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์นะครับผมแล้วก็ไปชกกับทางเรียมแฮร์ริสันตอนนี้ผ่านทางค่าน้ำแล้วก็เรื่องของน้ำหนักเรียบร้อยแล้วนะครับรอดูได้เลยครับผมว่าเสาร์นี้เนี่ยมันแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็ยังมีคู่อื่นๆอีกมากมายนะครับทั้ง เอ็ม เอ็ม เอ แล้วก็มวยไทยนะครับผมมาให้ได้ดูกันนะครับผมที่วันเสาร์ที่เจ็ดนะครับคู่แรกเนี่ยเริ่ม เจ็ดโมงเช้านะครับแล้วก็สามารถคนไทยเนี่ยสามารถดูฟรีนะครับผมถ่ายทอดทางช่องของ YouTube แล้วก็ Facebook ของ One Championship Thailand ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของต่างประเทศเนี่ยเขาต้อง Pay per view เนาะต้องจ่ายตังค์ดูเอานะครับแล้วก็ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับผมกด สามสิบห้า เนี่ยจะรับสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปคิดว่าน่าจะทันคู่ที่สิบนะครับผมที่เป็นเรียมแฮร์ริสันกับเสกสรรอขวัญเมืองครับถ้ายังไงนะครับผมแฟนๆเนี่ยคิดว่าการแข่งขันในวันเสาร์ที่เจ็ดกันยายนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับระหว่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับซุปเปอร์เล็กเนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ทางเรียมแฮร์ริสันกับเสกสรรอขวัญเมืองเนี่ยจะเป็นยังไงฝากคอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมช่องมวยไทยลีเจนด์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินทีด้วยนะครับเดี๋ยววันเสาร์ที่เจ็ดเนี่ยก็จะมาไลฟ์สดนะตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับผมอ่าไว้เดี๋ยวเจอกันวันนั้นนะครับผมมาร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจนักสู้ทุกคนกันนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้งทางช่องของ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับสำหรับมวยไทยลีเจนด์ตำนานมวยไทยไว้เดี๋ยวเจอกันใน คลิปต่อไปครับ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ